สวัสดีครับอยู่กับช่องโซ้ยแหลกแฟมิลี่นะครับวันนี้มาหาของอร่อยกินอีกแล้วนะครับ พอดีว่าวันนี้ลูกชาย request มา ว่าอยากกินอาหารทะเลแซ่บๆนะครับไม่ไกลบ้านนะครับ ร้านที่เป็นอันดับต้นๆของเราก็คือร้านริมเขื่อนร้านกลางนะครับอยู่ที่หลังดับเพลิง แถวปากน้ำนะครับเป็นร้านประจำของเรานะครับ อันนี้ผมจอดหลังร้านนะครับยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านและเมนูอาหารกันเลยนะครับไปกันเลยครับ
ยืนยืนยืนอ่ะ เออทำให้เขาหน่อย กินมะระโชว์ <laughs> นี่กัดเนื้อข้างในเห็นไหม
เนี่ยกุ้งแช่น้ำปลา
ยังไม่ออกเลยนะ
อืม อันนี้ปลากระพงนึ่งมะนาวโอ้โห น่ากินมากสีสันน่ากินมาก
ยืนให้กล้องดู
เอ๋ร้อนๆนะลูกระวัง สายแซ่บชอบกินของเผ็ด ไงบ้าง
ค่อย
อ่ามาเดี๋ยวร้านริมเขื่อนนะครับบอกแล้วร้านประจำนะครับมาอยู่เรื่อยเลยนะครับ แซ่บนะอันนี้นะปลากระพง นึ่งมะนาวนะ นี่
ๆชูชูดิชูดิชูให้กล้องเลยชูทั้งจานเลย
อ่าจัดไป อ่ะเป็นไงบ้าง เผ็ดไหมลูก ไม่ขนาดนั้น อ่า <laughs> อ่าเดี๋ยวรออาหารอยู่ตอนนี้รออาหารอยู่นะครับ
เอ๊ะโอ้ยห้าสิบบาท
วัน วันนี้กับข้าวออกเร็วมาก นี่ อู้น่ากินนะข้าวผัดปูจานนี้ห้าสิบบาทนะครับนี่ นี่กุ้งเผาด้วย
ตะวัน ปลาค่อยๆเพราะว่ามันมีก้าง
ถ้าอยู่ใกล้ๆก็แวะมาได้นะครับถ้ามาเที่ยวปากน้ำนะครับวันนี้กับข้าวออกไวนะวันนี้ วันนี้อ่าที่มากินวันนี้ก็คือลูกชายอยากกินปลากระพงนึ่งมะนาวกับ กุ้งแช่น้ำปลาอยากกินของเผ็ดๆแซ่บๆนะครับ
หมูแต๊ะไหมครับ หมูแต๊ะตายายตลาดปากน้ำจ้า หมูแต๊ะจ้าหมูแต๊ะ
กุ้งหมึกชุบแป้งทอดนะวันนี้สั่งมา วันนี้เป็นคน request มาต้องเป็นคนรีวิว
โอ้
<laughs> ร้อนมามาสดๆเลย มาใหม่ๆเลยอันนี้
ร้อนใช่ไหม
กุ้งหมึกชุบแป้งทอดนะครับมาแล้วแล้วก็อันนี้ต้มยำโป๊แตกนะลอง ลองเออลองให้
ก็คือจะรวมหมดเลยทุกอย่าง
อ่ารวมหมดเลยแต่เราไม่เอาปลา
หอย หมึก ปู
อืม
ปูก็จะมาอย่างนี้เลย
อืม
มาอย่างนี้เลยปู
อันนี้ร้อยสามสิบบาท อ่าโป๊แตกร้อยสามสิบบาทนะครับโอเค
เดี๋ยวเหลือ
ลองซดต้มยำดูลูกเนี่ยโป๊แตกเนี่ย อ่าเนี่ยนี่เขาชอบ <laughs>
หิวข้าวอะเนาะ ลองชิมอันนี้ให้พ่อเขาดูดิ
นี่
ชิมอันนี้
มา โป๊แตก เครื่องแน่นเลย อ่า แกะแกะกุ้งมาล่ะแกะกุ้งให้ลูกกินมาล่ะ ร้อนเหรอ ร้อนอะไรร้อนร้อนของทอด
นี่ร้อนหมึก
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้หมึกไปเนาะ กับข้าวเรายังเหลืออีก อ่าหมึกน้ำแดงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูหมึกน้ำแดง เดี๋ยวเราก็จะทานข้าวกันนะอ่ามาแล้วหมึกน้ำแดงนี่ มาเลย
มาเราเถอะอ่าเธอเธอถ่ายไป
อืม มาแล้วนะครับอันนี้กับข้าวเราก็มาครบแล้วนะหมึกน้ำแดงนะ นี่เลยรสชาติอร่อยมากเลยอ่ะ
ที่แล้วว่าไม่เอามา
เนี่ย หวานหวานเค็มๆเงี้ย มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย น่ากินมากเกี่ยวข้าวอร่อยมากเลยนะถ้ามาเนี่ย พวกยำวันนี้เราไม่ใส่สั่งยำนะพอดีเดี๋ยวเรากลัวไอวันนี้เราเรากลัวไอ ผมได้สั่งยำสามกรอบยำปลาดุกฟูเขาก็เด็ดนะร้านนี้นะ
เดี๋ยววันไหนมารีวิวใหม่
อ่าเราก็มากินเรื่อยๆแหละเราจะรีวิวเรื่อยๆแหละ เรามากินบ่อยนะร้านนี้โอเคนะครับเดี๋ยวขอทานอาหารก่อนนะครับ นี่ อืม
เผ็ดไปหมดแล้วเนี่ย
เผ็ดนะ เยี่ยมมาแล้ว อร่อยมาก อร่อยมาก ขอชิมมั่ง นี่เราชิมเป็นตัวเลยดีกว่านะฮะโอ้ อ่าให้ลูกชายถ่าย จัดไปโบบะ ร้อนแล้วป่ะ อืม อร่อยมากเลยข้าวอ่ะ อืม นะครับ กุ้งชุบแป้งทอด อร่อย อืม อืมอร่อย อืม อร่อยมาก อืม กุ้งเผาบ้าง อืม โอ้ มันเยิ้มเลยอ่ะ อืม อืม นี่โหมันเยิ้มน่ากินมาก น้ำจิ้มหน่อย นะ อืม วันนี้ย่างอร่อยมากเลยหวาน กุ้งสดมากหวานมากเลย อืม ถ้าผ่านมาปากน้ำก็ลองลองมาแวะกันได้นะครับนะร้านนี้เลยแนะนำ จากคนพื้นที่ กินอาหารทะเลต้องใช้มือนะอร่อยถึงจะอร่อย จัดไป ไป อืม อร่อย ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องโซ้ยแหลกแฟมิลี่นะครับกดติดตามกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ลาเท่านี้นะครับเจอคลิปหน้าครับขอบคุณครับ